ตอนที่ ยี่สิบเก้า ว่าที่คุณพ่อมือใหม่ รุ่งเช้า เล่อเยียนตื่นตั้งแต่ตีสี่ครึ่ง ซึ่งเป็นเวลาปกติของเธอไปแล้วนั้น เธอได้ดึงเอาข้าวสาร แป้ง พร้อมทั้งเครื่องปรุงต่างๆออกมาจากในมิติเป็นจำนวนมาก เพื่อเป็นเสบียงให้กับพี่ชายของเธอ เพราะถ้าให้เธอเดา เธอคิดว่าเมื่อผลตรวจออกมาแล้วนั้น ผู้ชายเผด็จการคนนั้นคงจะพาเธอกลับปักกิ่งทันทีการใช้ชีวิตในค่ายแห่งนี้ หรือแม้กระทั่งในยุคสมัยนี้ ต่อให้เป็นผู้ชาย ยังไงก็หนีไม่พ้นความลำบาก ความอดอยากไปได้ ถ้าเธอจำไม่ผิด ช่วงฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงนี้ อาจจะมีภัยพิบัติครั้งใหญ่เกิดขึ้น ชาวบ้านประชาชนอาจจะต้องหิวตาย เพราะความอดอยากเป็นจำนวนมาก เมื่อเธอเตรียมของเสร็จเรียบร้อย ก็เดินออกมายังหน้าบ้าน เพื่อรับอากาศบริสุทธิ์แต่สิ่งที่เธอไม่คาดคิดก็คือมีเกวียนจอดรอเธอหน้าบ้านแล้ว เลอเยียนไม่คิดว่าจะเป็นคนอื่น คงจะเป็นผู้ชายคนนั้นที่เขาจัดเตรียมเอาไว้สำหรับพาเธอไปยังโรงพยาบาล จะว่าไปพ่อหนุ่มคนนี้เขาก็ดูเข้าท่าดีเหมือนกันแฮะ คิดว่าจะนิ่งๆ ไม่สนใจอะไรสักอย่างเสียอีก แต่เขาก็ดูเอาใจใส่รายละเอียดดีเหมือนกัน ทางด้านของคนที่ถูกนินทาก็รับรู้ได้ว่าภายในบ้านมีการเคลื่อนไหว เพราะเขาได้ยินเสียงคนเดินออกมาเปิดประตูหน้าบ้าน แต่สิ่งที่เขาแปลกใจคือ เขาไม่คิดว่าจะเป็นเธอที่ตื่นเช้าถึงเพียงนี้ เขาคิดว่าเธอน่าจะนอนซม เพราะอาการแพ้ท้อง หรือคนท้องสมควรที่จะนอนพักผ่อนเป็นเวลานานๆไม่ใช่หรือ ตนเองมั่นใจเต็มสิบส่วนว่าเธอจะต้องท้องแน่ๆ เพราะในคืนนั้นเขากับเธอใช้เวลาอยู่ด้วยกันเกือบค่อนคืน อรุณสวัสดิ์ค่ะ ทำไมถึงมาเช้านักล่ะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเพียงตีห้าเท่านั้น ซึ่งถือว่ายังเช้ามาก เธอคิดว่าเขาจะมารอเธอสักประมาณหกโมง แล้วคุณล่ะ ทำไมตื่นเช้านักล่ะครับ คุณควรจะพักผ่อนให้เยอะๆนะครับ ลูกจะได้แข็งแรง จะบอกเธอออกไปได้อย่างไรว่า ตัวเขานั้นเองตื่นเต้นจนแทบไม่ได้นอนเลยทั้งคืน ใจเขาตอนนี้นั้นอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อยากจะพาเธอไปตอนนี้เลยด้วยซ้ำ ติดที่ว่าเธอควรจะต้องกินอะไรในตอนเช้าเสียก่อน ฉันตื่นเช้าจนชินแล้วล่ะค่ะ อีกอย่างอาการของฉันมักจะมาเวลาเช้าๆแบบนี้เสมอ เธอพูดไม่เต็มปากว่าอาการแพ้ท้อง เพราะเดี๋ยวเขาจะหาว่าเธอนั้นมโนเกินไป ทั้งๆที่ยังไม่รู้ผลแน่ชัด ถึงแม้ว่าเธอจะมั่นใจเต็มสิบส่วน เพราะเธอได้ทำการตรวจเองมาเรียบร้อยแล้ว จะไปกันเลยไหมคะ พอมาอยู่ด้วยกันสองคน เธอก็ทำตัวไม่ถูก ไม่รู้จะคุยกับเขาเรื่องอะไร เพราะตอนนี้มีเพียงหยางหมิงเฉินคนเดียวที่ยืนอยู่ต่อหน้าเธอ ไม่มีแม้แต่เงาของพี่ชาย คุณไปแต่งตัวให้เรียบร้อยก่อนเถอะครับ แล้วก็รอพี่ชายคุณก่อน เขาจะไปด้วย จริงสิ เธอลืมไปเลยว่าตอนนี้เธอแต่งตัวไม่เรียบร้อย ให้ตายสิ เขาจะคิดว่าเธอมาอ่อยเขาหรือเปล่านะ ถ้าอย่างนั้นคุณเข้ามารอในห้องฉันก่อนก็ได้ค่ะ รอในห้องโถงอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่ เพราะเพื่อนของฉันตอนนี้ยังไม่ตื่น พวกเธออาจจะตกใจเมื่อเห็นคุณ เธอไม่มีทางเลือก เพราะตอนนี้ยังเช้าอยู่จริงๆ ถ้าให้เขานั่งรอข้างนอก เขาอาจจะโดนน้ำค้าง แล้วคนที่สมควรไปโรงพยาบาล อาจจะเปลี่ยนเป็นเขาแทนไม่ใช่เธอ ถ้าหากเขาล้มป่วย ถ้าอย่างนั้นผมรอข้างนอกดีกว่า อีกสักพักห่าวตูคงมาถึง ผมนัดกับเขาเวลานี้ ยางมิงเฉิงพูดพร้อมกับหันหน้ามองไปทางอื่น เขารู้สึกแปลกตากับชุดนอนที่เธอใส่ ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน มันทั้งบางและเห็นสัดส่วนของเธอชัดเจน ทำไมเธอถึงกล้าใส่ชุดแบบนี้นะ หรือเป็นชุดที่ผู้หญิงเขาใส่นอนกันปกติอยู่แล้ว จู่ๆใจของเขาก็เต้นแรงขึ้นมาอย่างไม่มีสาเหตุ นี่เขาคงจะไม่ใช่ไอ้โรคจิตถ้ำมองอะไรพวกนั้นหรอกนะ แต่จะมาคิดอีกทีหนึ่ง เธอคือภรรยาของเขาแล้ว ถ้าจะมองก็คงไม่ผิดอะไรหรอก ตามใจคุณแล้วกันค่ะ เธอไม่เซ้าซี้เขามาก เพราะตอนนี้เธอรู้อยู่แล้วว่าชุดนอนไม่ได้นอนของเธอนั้นกำลังเป็นที่สนใจของเขาอยู่ เธอลืมเรื่องนี้ไปได้ยังไงนะ อากาศช่วงนี้ร้อนมาก เธอจึงหยิบเอาชุดนอนผ้าบางพลิ้วของเธอที่มีอยู่ในมิติอยู่แล้วออกมาสวมใส่ เพราะเธอคิดว่าการนอนคนเดียวคงไม่มีใครสังเกตเห็น ก่อนที่จะไปเตรียมตัวอาบน้ำและผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้า เธอไม่ลืมที่จะหยิบเอาซาลาเปาจากในมิติออกมาอุ่น เพื่อที่จะได้เป็นเสบียงในการเดินทางตอนเช้า จะได้ไม่เสียเวลามากจนเกินไป คำนวณจากการกินของพวกเขาในแต่ละมื้อ ที่ผ่านมาซาลาเปาสักยี่สิบลูก คงไม่น้อยไปหรอกสำหรับมื้อเช้า พอเข้าถึงในเมือง ค่อยหาอะไรที่มันอุ่นท้องกินก็แล้วกันจัดเตรียมเอกสารทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาเดินทาง เธอสงสัยว่าเขาไปเอาเกวียนนี้มาจากไหน แต่ก็ไม่ได้เอ่ยถามอะไรออกไป เพราะถ้าเขาสามารถเปลี่ยนตัวเธอกับพี่ชายของเธอได้ เพียงแค่เกวียนคันเดียว คงไม่ยากเกินความสามารถของเขาเท่าไหร่ กว่าจะถึงตัวเมืองก็เป็นเวลาเจ็ดโมงพอดี ตอนนี้ผู้คนเริ่มพลุกพล่าน เข้ามาในเมืองทีไร หัวใจของเธอกระชุ่มกระชวยมากขึ้นทีเดียวและเช้านี้ก็น่าแปลกใจที่เธอสามารถกินซาลาเปาได้ถึงสามลูก มันน่าแปลกมากที่พอเธอเห็นหน้าเขาแล้ว เธอกินอาหารได้เยอะขึ้น คงไม่ใช่เพราะลูกคิดถึงพ่ออะไรทำนองนั้นหรอกนะ นี่หรือเขาจะเก่งเกินไปหรือเปล่า ที่เอาชนะใจลูกได้ตั้งแต่อยู่ในท้องของเธอ คิดแล้วก็เบะปากใส่เขาทีนึง รู้สึกหมั่นไส้สัญชาตญาณการเป็นทหารของเขาคงแรงกล้า เมื่อรู้ว่ารู้สึกมีคนแอบมองเขาหันมาทันในช่วงที่เธอเบะปากใส่เขาพอดี ยางมิงเฉิงขมวดคิ้วสงสัย แล้วก็เลิกคิ้วข้างหนึ่งทำหน้าทำนองว่าคุณเบะปากใส่ผมทำไม แต่มีหรือที่เธอจะตอบออกไป เธอทำหน้าลอยไปลอยมา แกล้งมองบรรยากาศข้างนอก ราวกับว่าไม่ได้สนใจที่เขาถามหรือทำหน้าสงสัยนั้น เมื่อไปถึงโรงพยาบาล หยางมิงเฉิงจัดการกรอกประวัติ พร้อมกับให้เธอนั่งรอเพื่อที่จะพบกับหมอ พวกเขาใช้เวลาครึ่งวันเช้าในการตรวจ ซึ่งผลออกมาก็แน่ชัดว่า เธอได้ตั้งครรภ์เป็นที่เรียบร้อย สอบถามจากที่ประจำเดือนของเธอขาดช่วงไป ยินดีด้วยนะคะคุณหยาง ภรรยาของคุณ เธอตั้งครรภ์ได้ประมาณหกสัปดาห์แล้วล่ะค่ะ หมอก็ให้ความเห็นว่าเธอน่าจะตั้งครรภ์ได้ประมาณหกสัปดาห์ ยางมิงเฉิง ตอนนี้นั่งนิ่งเป็นหุ่นปั้นไปแล้ว นี่เขากำลังเป็นพ่อคนแล้วหรือนี่ ในยุคสมัยนี้ วิวัฒนาการทางแพทย์ก็ยังถือว่าล้าสมัยอยู่มาก ยิ่งในแถบชนบท เครื่องมือก็เรียกได้ว่าขาดแคลนเป็นอย่างมาก ทั้งเธอและเขาตกลงกันว่าจะไปฝากครรภ์ในโรงพยาบาลที่ปักกิ่ง มันจะสะดวกกว่า เพราะยังไงเธอต้องกลับบ้าน ไม่ได้อยู่ที่นี่อีกต่อไปคนที่เห่อไม่น้อยกว่าพ่อแม่มือใหม่ ก็เห็นที่จะเป็นคุณลุงของเจ้าถั่วเขียวน้อย เขาแวะร้านขายของใช้สำหรับเด็ก แล้วก็ถามน้องสาวของเขาว่าชอบไหม อยากได้อะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า เขาจะซื้อให้ พี่คะ ยังไม่ต้องซื้อหรอกค่ะ เรายังไม่รู้เลยว่าเจ้าถั่วเขียวนี้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย หลี่เล่อเยียนตอบออกไปแบบยิ้มยิ้ม เธอรู้สึกขำกับอาการของคุณลุงมือใหม่ ส่วนว่าที่คุณพ่อนั้น เจ้าตัวแข็งทื่อไปตั้งแต่ที่รู้ว่าเขาได้กลายเป็นพ่อคนแล้ว จนถึงตอนนี้เขาก็ยังไม่พูดหรือเอ่ยอะไรออกมาเพียงสักคำเดียว เขาเอาแต่จ้องหน้าเธอ ทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ บางทีก็ทำหน้าเหมือนจะยิ้ม เธอเดาอารมณ์ของเขาไม่ถูกจริงๆ แล้วเขานั้นดีใจหรือเสียใจกันแน่ ที่รู้ว่าตัวเองเป็นพ่อคนแต่มองดูแล้วก็ตลกไปอีกแบบ เธอคิดว่าเขาน่าจะช็อก เหมือนเธอในครั้งแรกที่ตรวจมากกว่า ในบรรดาสามคนนี้ เธอดูทำตัวปกติมากที่สุดแล้ว หลังจากที่พวกเขาเดินดูข้าวของ แต่ก็ไม่ได้ซื้ออะไร เพราะเธอห้ามไว้ได้ทัน ก็พากันแวะกินข้าวกลางวันที่ร้านข้าวขาหมูร้านเดิม ที่เลอเยียนมีปัญหากับฟ้านเหมยเหมย เธอกินไปเพียงนิดเดียว เพราะยังอิ่มอยู่กับซาลาเปาสามลูกเมื่อเช้า คุณกินอีกหน่อยเถอะครับกินแค่นี้จะไปพออะไร ยางมิงเฉิงที่เริ่มได้สติก็หันมาพูดกับเธอ เพราะเห็นเธอซดน้ำซุปแค่สามคำเท่านั้น ฉันยังอิ่มที่กินไปเมื่อเช้าอยู่เลยค่ะ พวกคุณกินกันเถอะ พูดจบ เธอก็เลื่อนจานข้าวออกไป กินอีกหน่อยเถอะครับ ตอนนี้คุณไม่ได้ตัวคนเดียวแล้ว แต่ยังมีลูกของเราอยู่ในท้องด้วย เขาต้องการอาหารนะครับ ยางมิงเฉิงรู้สึกเป็นห่วงทั้งแม่และลูก เพราะว่าที่คุณแม่กินอาหารได้น้อยมาก กลับไปปักกิ่งคงต้องพาเธอไปตรวจและขอยาบำรุงที่โรงพยาบาลชุดใหญ่ ก็ได้ค่ะ แต่แค่นิดเดียวนะคะ ฉันกินไม่ไหวแล้วจริงๆ เมื่อเธอได้ยินคำว่าเพื่อลูก เธอก็ฝืนใจกินจนหมดจาน ยางมิงเฉิงเห็นดังนั้นก็ยิ้มออกมาทันที นายจะซื้อของใช้ไปด้วยเลยไหม ฉันคิดว่าจะพาเล่อเยียนเดินทางกลับในวันพรุ่งนี้ ยางมิงเฉิงหันไปพูดกับเพื่อนสนิทของเขา เอาสิ ที่บ้านพักไม่มีอะไรเลย ห้าวตูพยักหน้าตอบ พี่ซื้อแค่ของใช้ส่วนตัวของพี่ก็พอนะคะ ส่วนของกินอาหารแห้ง ฉันเตรียมเอาไว้ให้พี่หมดแล้วค่ะ เลอเยียนบอกพี่ชายบ้าง เธอเตรียมไว้ให้พี่แล้วหรือ ใช้เงินไปเท่าไหร่ พี่จะคืนให้ ลีห่าวตูตาโต เพราะสงสัยว่าน้องสาวเขาเอาเวลาที่ไหนไปเตรียมของพวกนั้นให้กับตนเอง ใช้เงินไม่เยอะหรอกค่ะ เป็นส่วนแบ่งที่ฉันทำงานแลกแต้มได้ เมื่อช่วงสิ้นเดือนที่ผ่านมาด้วยนะคะ เลอเยียน ส่ายหน้าปฏิเสธพี่ชาย ถ้าเช่นนั้นก็กลับบ้านกันเถอะ พี่คงไม่มีอะไรต้องซื้อแล้ว หลี่ฮ่าวตูรู้สึกเกรงใจน้องสาว คิดว่ากลับถึงบ้านจะให้เงินน้องสาวไว้ติดตัว ลำพังแค่ปันผลค่าแรงจะได้มากขนาดไหนเชียว เธอคงจะซื้อมานั่นแหละ เขารู้ว่าเธอมีเงินติดตัวมาด้วย เพราะเงินจำนวนนี้ยางมิงเฉิงเป็นคนไว้ให้กับบิดาของเขาเพื่อดูแลตัวเธอ ตัวเขานั้นมีเงินติดตัวมาสิบหยวน เขาเป็นลูกผู้ชายไม่ต้องใช้เงินอะไรมากมาย จึงรับเงินกับบิดามาแค่สิบหยวนเท่านั้น ที่เหลือก็เก็บไว้เป็นค่าใช้จ่ายภายในบ้าน เพราะน้องชายยังคงต้องเรียนหนังสืออีกหลายปี กว่าจะถึงบ้านก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสามโมง ยางมิงเฉิงมาส่งสองพี่น้องที่บ้าน จากนั้นเขาจึงนำเกวียนไปคืนยังสถานที่ที่เขายืมมา หลี่เล่อเยียนให้พี่ชายเข้ามารอในบ้าน แล้วพาเขาไปยังห้องนอนของเธอ นี่เป็นของที่ฉันเตรียมไว้ให้พี่ค่ะ พี่เอากลับไปที่บ้านพักของพี่ด้วยนะคะ ฉันคงไม่ได้ใช้มันแล้ว ภายในห้องเล็กๆที่คับแคบนี้ เต็มไปด้วยข้าวสารกะด้วยสายตาน่าจะราวๆสามสิบชั่ง แป้งยี่สิบชั่ง น้ำตาลห้าชั่ง และเครื่องปรุงต่างๆ ที่เขาแทบจะไม่เชื่อสายตาว่า น้องสาวของเขามีมันมากมายถึงเพียงนี้ ถ้าเขากินคนเดียว คงจะอยู่ได้ถึงจนสิ้นสุดหน้าหนาวที่กำลังจะมาถึง เธอต้องใช้เงินจำนวนมหาศาลเท่าไหร่ ถึงจะเพียงพอสำหรับการตุนอาหารในครั้งนี้ ทำไมมันถึงได้มากมายเพียงนี้ พี่รับไม่ได้หรอก น้องเอากลับไปปักกิ่งด้วยเถอะ เดิมทีที่เขาคิดว่าเธอคงจะมีข้าวสารอยู่ราวๆ สองถึงสามชั่ง แต่นี่มันเยอะเกินไป เธอน่าจะไม่มีเงินเก็บเหลืออยู่เป็นแน่ พี่เก็บไว้เถอะค่ะ ฉันเดินทางไกลขนไปด้วยคงไม่สะดวก ใกล้จะถึงหน้าหนาวแล้ว พี่ต้องดูแลตัวเองให้ดีนะคะ อย่าอด พี่ต้องดูแลรักษาร่างกาย ฉันจะรอพี่กลับบ้านนะคะ พูดถึงตรงนี้ เลอหยีนก็พลอยที่จะอดน้ำตาคลอไม่ได้ เธอเห็นสภาพพี่ชายที่เหมือนลูกคุณหนู เพราะด้วยผิวพรรณใบหน้าเกลี้ยงเกลาของเขา บอกได้เลยว่าเขาคงไม่เคยทำงานหนักใช้แรงงานมาก่อนอย่างแน่นอน เธอไม่ต้องเป็นห่วงพี่หรอก ดูแลหลานของพี่ให้ดี แล้วพี่จะกลับบ้านของเราอย่างแน่นอน พี่สัญญา เขาเกลียดการจากลามากที่สุด นี่เขาต้องมาเอ่ยลากับน้องสาวเขาเป็นครั้งที่สองแล้ว เมื่อไหร่กันหนอ ชีวิตของครอบครัวพวกเขาจะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขสักที นี่เป็นเงินที่พี่พกมาด้วย เธอเก็บไว้ระหว่างเดินทางนะ พี่คิดว่าเธอคงเหลือเงินติดตัวไม่เยอะแล้วละสิ หลี่หาวตูหยิบเงินสิบหยวนที่เขามีให้กับน้องสาวทั้งหมด หลี่เล่อเยียนที่เห็นดังนั้นก็กลั้นน้ำตาไม่ให้ไหลออกมาไม่ได้แล้ว เพราะรู้สึกซาบซึ้งใจมาก ตั้งแต่ยังเด็ก เธอโตมาในครอบครัวขนาดเล็ก ซึ่งมีแค่ยายและเธอเพียงเท่านั้น เธอจึงไม่เคยรับรู้ถึงความอบอุ่นของคำว่าพี่น้องมากเท่าไหร่ พอได้มาสัมผัสกับตัวเอง จึงรู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่มากเพียงไหน พี่เก็บไว้ใช้เถอะค่ะ พี่คงไม่รู้พ่อให้เงินฉันเป็นจำนวนมากมายถึงเพียงไหน ฉันยังมีเก็บไว้อีกเยอะเลยค่ะ เลอเหยียนรีบเช็ดน้ำตาแล้วบอกกับพี่ชาย ในจังหวะนั้นหยางหมิงเฉิงก็เข้ามาเห็นพอดี จริงๆแล้วเขาเข้ามาถึงได้สักพักแล้ว แต่ก็อยากให้พี่น้องได้คุยกัน และได้ยินบทสนทนาทั้งหมดของสองพี่น้อง แต่ไม่อยากจะเข้ามาขัดจังหวะก็เท่านั้น นายเก็บไว้ใช้เถอะ ฉันสัญญาว่าจะดูแลเล่อเยียนให้ดีที่สุดด้วยชีวิตของฉัน รักษาเนื้อรักษาตัว รอวันที่จะกลับไปอยู่ด้วยกันที่ปักกิ่งเถอะ เพราะไม่มีใครได้รู้กำหนดระยะเวลาของค่ายปัญญาชนนี้จะสิ้นสุดเมื่อไหร่ ทุกคนได้แต่หวังว่าพวกเขาจะได้กลับบ้านเกิดอีกครั้งหนึ่ง